tweek กับ craig เป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า แล้วทำไม เน็ตฟิก ถึงต้องลบเนื้อหาในตอนนี้ออก เนื้อหาในตอนนี้นะครับจะเกี่ยวกับ tweek กับ craig เป็นหลักนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมทั้งสองคนนี้เขาถึงอยู่ด้วยกันตลอดนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ที่โรงเรียน South Park นะครับกำลังจัดงานฉลองนักเรียนที่มาจากเอเชียนะครับ นักเรียนเอเชียนะครับได้วาดรูป tweek กับ craig เป็นคู่เกย์กันนะครับ tweek นะครับตกใจนะครับว่าทำไมคนเอเชียถึงไปจับคู่เขากับ craig มาวาดรูปแบบนี้นะครับ แต่ว่านะครับมันมีอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดปัญหากับเด็กผู้ชายทั้งโรงเรียนนะครับก็คือภาพที่ tweek นะครับนอนแก้ผ้าอยู่แล้วก็ craig อยู่ข้างบนนะครับทำให้เด็กผู้ชายทุกคนนะครับสับสนหมดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นสแตนนะครับกลัวว่าถ้า tweek กับ craig ยังกลายเป็นเกย์ได้แล้วถ้าเกิดขึ้นกับพวกเขาจะเป็นยังไงนะครับตัดมาที่ craig นะครับ craig ทนไม่ไหวนะครับจนเดินเข้าไปหาผู้หญิงเอเชียนะครับเพื่อถามว่าทำไมต้องวาดเขากับ tweek เป็นคู่เกย์กันด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มเด็กเอเชียจะทำไม่สนใจ craig นะครับระหว่างนั้นนะครับ tweek ก็เดินเข้ามาด่าเด็กเอเชียเหมือนกันนะครับ tweek นะครับบอกว่าถ้าพ่อเขารู้ว่าเขาเป็นเกย์นะครับเขาซวยแน่นอนนะครับฉากตัดมาที่ห้องของอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใหญ่ได้บอกกติกาการเป็นคู่เกย์ในโรงเรียนนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมีใครอยากจับไข่ใครขึ้นมาต้องขออนุญาตก่อนนะครับทั้งที่ tweek กับ craig นะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาทั้งสองคนไม่ได้เป็นเกย์นะครับตัดมาที่พ่อของ craig นะครับกำลังซื้อของในห้างนะครับพ่อของ craig นะครับกำลังสังเกตนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบรรยากาศรอบข้างนะครับทุกคนมาให้กำลังใจเขาแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับ craig นะครับแต่ว่าเขายังไม่รู้เรื่องนะครับว่า craig ไปทำอะไรมานะครับตัดมาที่บ้านของ tweek นะครับตอนนี้ tweek กำลังกินข้าวกับครอบครัวนะครับพ่อเขาได้ขึ้นพูดนะครับว่าพ่อภูมิใจมากนะครับที่ลูกเป็นเกย์นะครับแล้วก็ให้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับในตอนนี้นะครับมีแต่รูป fan art ของ tweek กับ craig นะครับอยู่ทั้งเมืองนะครับทั้ง paint อาคาร แล้วก็มีงานขายภาพวาดของ tweek กับ craig นะครับชาวเมือง South Park ทุกคนนะครับเหมือนจะอินกับคู่เกย์คู่นี้มากนะครับถึงกับต้องซื้อรูปไปติดที่บ้านคนละรูปนะครับตัดมาที่เอริกนะครับเอริกตอนนี้กำลังคุยกับคิวบิดนะครับคิวบิดก็คือเทพแห่งความรักอะไรประมาณนั้นนะครับคิวบิดนะครับบอกทำไมเราไม่มาเป็นเหมือน tweek กับ craig นะครับเอริกนะครับก็บอกว่าเขาไม่ใช่เกย์นะครับตัดมาที่โรงเรียน South Park ในตอนเช้านะครับ tweek กับ craig กำลังชกกันอยู่นะครับชกกันไปชกกันมานะครับสุดท้ายไปอยู่ที่ห้องอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์ใหญ่โทรไปหาพ่อ craig นะครับพอพ่อ craig รู้ว่าลูกมีเรื่องชกต่อยนะครับถึงกับยิ้มดีใจนะครับเพราะเขาไม่อยากให้ craig เป็นเกย์นะครับพอได้ยินว่าชกต่อยกับแฟนเท่านั้นแหละครับพ่อ craig ถึงกับเซ็งนะครับระหว่างนั้นนะครับอาจารย์ใหญ่ก็ได้พูดเรื่องกฎการจับไข่ซึ่งกันและกันด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับอาจารย์ใหญ่ก็ได้บอกนะครับว่าโรงเรียนเราสนับสนุนเกย์นะครับทำให้ทั้งสองคนนะครับรอดตัวไปจากเรื่องการชกต่อยครั้งนี้นะครับตัดมาที่บ้านของเอริกนะครับตอนนี้นะครับมีคนส่งดอกไม้มาให้เอริกนะครับคนที่ส่งมาก็คือคิวปิดนั่นเองนะครับส่วนไอคิวปิดนี่มีจริงไหมเดี๋ยวตอนสุดท้ายจะเฉลยอีกทีนึงนะครับคิวปิดนะครับได้ง้อเอริกนะครับว่าให้เรากลับมาคบกันนะครับแต่เอริกนะครับบอกว่าเขาไม่ใช่เกย์นะครับแล้วก็ปฏิเสธนะครับและเอริกนะครับก็ยืนยันนะครับบอกว่าอย่ามายุ่งกับเขาอีกเด็ดขาดนะครับตัดมาที่ craig ตอนนี้นะครับ craig เข้ามาในห้อง tweek นะครับ tweek ถึงก็บอกเลยนะครับว่าเข้ามาทำไมนะครับทั้งสองคนนะครับยังยืนยันนะครับว่าเขาไม่ใช่เกย์นะครับแต่ว่า craig นะครับได้ไอเดียการแก้ปัญหาเรื่องนี้คือการยอมรับว่าเราเป็นเกย์นะครับแล้วก็ไปขอเลิกกันที่โรงเรียนเรื่องทั้งหมดจะได้จบสักทีออกมาที่โรงเรียนในตอนเช้านะครับทั้งสองคนนะครับกำลังทำตามแผนบอกเลิกกลางโรงเรียนนะครับแต่ว่าเหมือน tweek จะแสดงได้ดีเกินไป นะครับทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเกลียด craig แทนนะครับเพราะ tweek นะครับได้พูดเอาไว้นะครับว่า craig เป็นคนที่ชอบหลอกใช้คนอื่นนะครับแล้วก็แทงคนอื่นข้างหลังนะครับ craig นะครับถึงกับเซ็งเลยนะครับเพื่อนๆทั้งโรงเรียนมองเขาด้วยสายตาไม่พอใจนะครับตอนทั้งเมืองรู้ข่าวทั้งสองคนนี้เลิกกันนะครับทำให้ทุกอย่างเศร้าไปหมดนะครับตัดมาที่ tweek นะครับคราวนี้นะครับ tweek ไปหา craig ที่บ้านบ้างนะครับตอนแรกพ่อ craig ก็เหมือนจะไม่ต้อนรับนะครับแต่แม่ของ craig นะครับก็บอกให้เปิดอยู่ดีนะครับพอ craig เห็น tweek มาที่บ้านนะครับ craig ก็โกรธทันทีนะครับและ tweek ก็ได้เสนอไอเดียขึ้นมานะครับทำไมเราไม่กลับมาคบกันนะครับแต่ craig ก็บอกว่าเขาไม่ใช่เกย์นะครับ tweek นะครับบอกว่าตอนอยู่กับ craig นะครับเขารู้สึกบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับและความรู้สึกในใจเขานะครับอยากแก้ไขเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้ craig เจ็บปวดนะครับแต่ craig ก็ยืนยันเสียงเดิมนะครับว่าเขาไม่ใช่เกย์นะครับแล้วก็บอกให้ tweek นะครับไปหาคู่เกย์คนอื่นนะครับ tweek นะครับกลับบ้านด้วยความผิดหวังนะครับการขอกลับมาคบกันไม่สำเร็จนะครับก่อน craig เข้านอนนะครับพ่อของ craig ได้เข้ามาคุยกับเขานะครับว่าเขายอมรับเรื่องเกย์ได้นะครับแล้วก็ให้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมก็ยังไม่เข้าใจมุกร้อยดอลลาร์นะครับตัดมาที่รุ่งเช้านะครับ craig นะครับตัดสินใจเดินจูงมือกับ tweek นะครับก็คือแบบเปิดตัวเลยนะครับทำให้ชาวเมืองทุกคนนะครับกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับพอรู้ว่าทั้งสองคนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ตอนแรกทั้งสองคนยังไม่ได้คบกันนะครับตัดมาที่บ้านของเอริกนะครับเอริกกำลังมีเซ็กกับคิวบิดนะครับส่วนแม่ของเอริกนะครับกำลังจะเข้าห้องน้ำพอดีนะครับทำให้เขาได้เห็นสิ่งที่เอริกทำอยู่นะครับก็คือชักว่าวนั่นเองนะครับยินดีกับเอริกด้วยนะครับในที่สุดนะครับก็รู้วิธีชักว่าวนะครับคิวบิดก็คือมือนะครับเพื่อนในจินตนาการของเขาก็จบแล้วนะครับเนื้อหาในตอนนี้นะครับแต่ว่าเหตุผลที่ เน็ตฟิก ตัดออกนะครับมันจะมีช่วงมุกที่ผมไม่ได้ใส่เข้ามานะครับก็มีตอนที่แลนดี้นะครับโทรไปหาประธานาธิบดีของจีนนะครับแล้วก็ถามนะครับว่าตัดสินยังไงนะครับว่าใครเป็นเกย์นะครับระหว่างที่คุยโทรศัพท์นะครับแลนดี้นะครับบอกว่าเขาคุยภาษาเอเชียไม่ได้นะครับนี่ก็เหมือนกับการเหยียดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของเกย์อะไรพวกนี้มาเกี่ยวนะครับแต่ผมก็ยังเหลือเชื่อนะครับที่ เน็ตฟิก ไม่ยอมเอาเข้ามานะครับเนื้อหาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงเรื่องราวของ tweek กับ craig นะครับทั้งที่จุดเริ่มต้นนะครับทั้งสองคนไม่ได้เป็นเกย์นะครับเหมือนคนเขียนบทนะครับเห็น fan art ออกมาเยอะเกินนะครับก็เลยทำสนองแฟนๆนั่นเลยนะครับให้ทั้งสองคนเป็นคู่รักกันมาเลยก็โอเคครับเพื่อนๆอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับคู่นี้ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับเจอกันวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ
Don't forget to like and subscribe.